สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกัน Norges geografi คำนี้นะ geografi แปลว่า ภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์มีอยู่สองแบบ ก็คือ ภูมิศาสตร์มนุษย์ แล้วก็ภูมิศาสตร์กายภาพ ภูมิศาสตร์มนุษย์ก็เกี่ยวกับมนุษย์ เกี่ยวกับวัฒนธรรม เกี่ยวกับเศรษฐกิจ เกี่ยวกับชุมชน แต่วันนี้เราจะไม่เรียน แต่ geografi ที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ที่เราเรียกว่าภูมิศาสตร์กายภาพ อย่างเช่น เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับพื้นดิน เกี่ยวกับน้ำ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ แต่วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของแผนที่ของประเทศนอร์เวย์ อันนี้พอดีคุณครูไม่มีแผนที่ของนอร์เวย์อยู่บ้าน คุณครูก็เลยตัดเอาแผนที่เดิมมานะ มันอาจจะมั่วนิดนึง แต่ว่าเราก็จะใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะเกิดได้นะ จุดประสงค์อันแรกนะ เราอย่าเพิ่งดูอันนี้ จุดประสงค์ของคลาสของของห้องเรียนของเราเขาบอกว่า อ่านได้ไหม Norge er delt opp i elleve fylke อันนี้ตัว A นะ อันนี้ตัว A จ้ะ Norge er delt opp i elleve fylke ก็แปลว่า ณ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ ในประเทศนอร์เวย์เนี่ย แบ่งออกเป็น สิบเอ็ด จังหวัด สิบเอ็ด จังหวัดนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาวางไว้ตรงไหนดีจะได้เห็น ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้เราจะเรียนแค่ชื่อของจังหวัดต่างๆในนอร์เวย์นะ เอาแค่ สิบเอ็ด จังหวัด แล้วก็ให้พวกหนูๆไปทบทวนที่บ้านนะคะสำหรับจุดประสงค์ในเรื่องนี้ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า หนึ่ง เราอยู่ในจังหวัดอะไร เราอยู่ที่ไหนของนอร์เวย์ แล้วก็เราสามารถจำชื่อจังหวัดทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดในนอร์เวย์ได้ หรือว่าเราควรจะจำได้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะอ้าว เอ่อดูจุดประสงค์ของบทเรียนบทนี้นะ ห้องหนูก็บอกว่า อ่านได้ไหม Jeg bor i Agder. Jeg bor i Agder แปลว่า เรา หรือว่าตัวฉันเนี่ย อยู่ในจังหวัด Agder Agder อันนี้นะ อันที่หนึ่ง อันต่อไป Jeg bor i den største byen i Agder. Jeg bor i den største byen i Agder. ก็คือ ฉันอยู่ในเมืองที่ใหญ่ที่สุดใน Agder ก็คือเมืองคริสเตียนซานที่เราอยู่เนาะ ทันไหม มันก็มีอันนี้อีก อันนี้จุดประสงค์ข้อที่สามก็คือ Jeg vet hovedstaden i Norge heter Oslo. Jeg vet hovedstaden i Norge heter Oslo. เรารู้ว่าเมืองหลวงของนอร์เวย์ชื่อว่า อุสโล Hovedstaden i Norge ตัวนี้ Hovedstaden ก็คือเมืองหลวง Norge เรารู้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ อุสโล อุสโลคือเมืองหลวงนะ ถ้าเป็นที่เมืองไทย เมืองหลวงก็คือ กรุงเทพมหานคร โอเค จุดประสงค์ข้อต่อมา หรือว่าสิ่งที่เราควรรู้ในบทเรียนบทนี้ก็คือ I Oslo I Oslo jobber de som bestemmer i Norge. I Oslo jobber de som bestemmer i Norge. ก็หมายถึงว่าในเมืองหลวง เมืองอุสโล ก็จะมีคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านปกครองบ้านเมือง อย่างเช่นทางรัฐบาล หรือใครก็ช่างที่เราเลือกเป็นตัวแทนของเราเพื่อไปดูแลว่าเราจะพัฒนาประเทศไปอย่างไร พวกคนเหล่านี้เขาจะอยู่ในอุสโล โอเค อันนี้ยังจำได้ไหม Norge er delt opp i elleve fylker. Norge er delt opp i elleve fylker. สิบเอ็ดจังหวัดนะคะ สิบเอ็ดจังหวัดคุณครูวางไว้กันนะ ตรงนี้ อ่า เรามาเริ่มจากจังหวัด เอาจังหวัดที่เราอยู่แล้วกัน จังหวัดแรก จังหวัดอากเดอร์ อากเดอร์ ก็คือจังหวัดที่เราอยู่ ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ อยู่ข้างล่างสุดเลย อยู่คริสเตียนซานอยู่นี่ อยู่ล่างสุด ก็คือจังหวัดที่เราอยู่ อยู่ภาคใต้ นะ อากเดอร์ จังหวัดที่สองคือ Innland Innland ประมาณตรงนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะ Innland ต่อไป อันที่สาม Møre og Romsdal Møre og Romsdal ตรงนี้จ้ะ ประมาณแถวนี้นะ แถวนี้ อ่าสามจังหวัดแล้วนะ จังหวัดที่สี่ Nordland Nordland ตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ อันที่ห้า ถ้าทางหลายคนจะได้เนาะ อุสโล อุสโล ตรงนี้ พอดีคุณครูเขียนใช้ปากกาสีแดงเขียนมันไม่ชัด ก็จะประมาณนี้นะ อยู่แถวแถวนี้นะคะ อุสโลนะคะ อ้าว ทบทวนกันหน่อย อากเดอ อากเดอ ก็คือจังหวัดที่เราอยู่นะ ตรงนี้ อันที่สอง Innland Innland ตรงนี้นะ จังหวัดที่สาม ตรงนี้ Møre เอาใหม่ Møre og Romsdal Møre og Romsdal อันจังหวัดที่สี่ ตรงนี้ Nordland Nordland จังหวัดที่ห้าก็คือเมืองหลวงแล้วก็เป็นจังหวัดด้วย อุสโล อุสโล ตรงนี้นะ เหนื่อยยังคะ ต่อไป สามจังหวัดเอง ต่อไปจังหวัดที่หก ทรอนเดลาก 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 ตรงนี้ เจ็ด ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ เวสต์แลนด์ เวสต์แลนด์ ตรงนี้ จังหวัดที่แปด ตรงนี้ ใกล้ๆออสโล วีเกน วีเกน ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทบทวน ทรอนเดลาก ตรงไหนนะ ตรงนี้ แล้วก็จังหวัดที่เจ็ด เวสต์แลนด์ เวสต์แลนด์ จังหวัดที่แปด วีเกน วีเกน อ่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ต่อไป จังหวัดที่เก้า รูกลาน รูกลาน ตรงนี้ จังหวัดที่สิบ ตรงไหนเอ่ย Vestfold og Telemark Vestfold og Telemark ตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ จังหวัดสุดท้ายข้างบนสุดเลย Troms og Finnmark Troms og Finnmark ทบทวนนะคะ รูกลาน รูกลาน ต่อไป Vestfold og Telemark เบอร์สิบ Vestfold og Telemark จังหวัดสุดท้าย เหนือสุดเลย จังหวัดที่สิบเอ็ด Troms og Finnmark Troms og Finnmark อ่ะ ครบแล้ว ขอให้เด็กๆไปทบทวนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ให้จำไว้ว่า Norge er delt opp i elleve fylker. โอเค แล้วเจอกันค่ะ